บริเวณนี้มีก็มีมีศพเด็ก
เห็นครึ่งหน้า
ศพเด็กเยอะมากครับ ศพเด็กเยอะสมัยก่อนนะส่วนมากเด็กเด็กที่เสียชีวิตปุ๊บก็ต้องมาฝัง
อืม
เพิ่งฝัง ศพเด็กไปกับ
หึ
มือบริเวณด้านอะไรคะอาจารย์
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงปิดประตูอะเนาะ
เดี๋ยวลองถามอาจารย์ก้อยดู
อาจารย์ก้อยคะได้ยินชัดเจนไหมคะ อาจารย์ก้อยไม่ได้ยินที่เราพูดนะคะ อาจารย์เสริมก็
โอ้ย
ครับ
เพิ่งแจ้งเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย อ้อ
มีผู้หญิง
ตอนพระเขาแบบมัน มาสวดมนต์อย่างนั้น สวดมนต์ปุ๊บแล้วก็มานั่งคู่ มานั่งคู่
เกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
พี่วิทย์ได้ยินหนูไหมคะพี่วิทย์
เอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่
อ่าได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ไม่ไม่อยู่แล้วแล้วได้ไหมคะ
เออขอขอคนขึ้นมาด้วยตอนนี้หนูเห็นแล้วเหมือนกันค่ะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ไงอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
อาจารย์สัมผัสอะไรได้ที่ห้องน้ำคะ
เขาอยู่ตรงนู้นมากกว่า